สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Warhammer Age of Sigmar Skaventide กัน ซึ่ง เอออันนี้คือของแถม <laughs> คือขนมเพียบเลย แต่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากขนมก็คือสิ่งนี้ที่ได้มาเป็นของใหม่เลย นั่นก็คือ กิฟไกด์ซึ่งแน่นอนมันคือโฆษณาขายของ <laughs> อันนี้ยังเป็น Age of Sigmar เวอร์ชันเก่าอยู่เลยเนาะเออซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วของ สี่จุดศูนย์ เขาก็ออกมาแล้วว่ามันมีกล่องอะไรบ้างนี่พวกนี้จริงๆก็เอามาเล่นใน Age of Sigmar ได้เนาะแต่ว่าของ Underworld เกือบทุกตัวหรืออาจจะทุกตัวเลยก็ได้กลายเป็น Legend ไปซะแล้ว ซึ่งเราก็จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะเอาตัวใน Underworld เนาะมาเล่นใน Age of Sigmar เพราะว่ามันก็มี stat เนาะแต่ว่ามันกลายเป็น Legend ไปแล้วโอ้น่าเสียดายกล่องขาดด้วย ขาดอย่างรุนแรงเฮืออ๋อก็น่าเสียดายที่ว่ามันกลายเป็น Legend ไปซะแล้วไม่สามารถจริงๆก็เอามาเล่นได้อะเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็น Legend ไงเออพอเป็น Legend ปุ๊บมันก็ไม่อัปเดตแล้วก็หลายๆตัวพอปีหน้ามันจะอ๋อไม่หลายๆตัวมันยังมันยังเล่นได้แต่ว่าบางตัวปีหน้ามันจะกลายเป็น Legend เออก็ต้องทำใจไว้เพราะว่าบางตัวเราก็ซื้อมาเพื่อที่จะเตรียมเล่นนั่นแหละแล้วมันกลายเป็น Legend ก็น่าเสียดายอย่างที่บอกกล่องขาดน่าเสียดายก็ unbox มันก็ไม่มีอะไรอะนะในนี้มันก็เป็นเนี่ยเป็นอ้อเดี๋ยวนี้ก็ใส่ถุงนี้มาด้วยไม่จำไม่ได้เหมือนกันแล้วว่าตอนเปิดกล่องเปล่ามันใส่ถุงอย่างนี้ไว้หรือเปล่าว่าเป็นถุงซิปล็อกหรือว่าเป็นยังไงก็ธรรมดาเนาะแล้วก็แผงแน่นอนมันก็เป็นแผงตั้งตรงไหนดีมันก็ได้ถ้าเกิดว่าจะรอให้ประกอบแล้วก็เพ้นให้เสร็จน่าจะไม่ได้เล่นอีกเพราะว่าของไอของลิเวทาน่ะเราก็ยัง <laughs> เพ้น Combat Portal ของทัพอะไรนะทิรานิดยังไม่เสร็จเลย ก็ดูความเรียบร้อยว่ามันมีหงมีหักอะไรไหมเนาะ จะได้ส่งเคลมได้ เพราะว่าค่ายนี้เขามีถ่ายลงถ่ายรูปอะไรส่งไปเขาก็เคลมให้อะเนาะ เพราะว่าโมเดลก็อย่างว่ามันก็ มีโอกาสที่จะแตกหักได้ แต่ถ้าเกิดมันหลุดเฉยๆก็ไม่ต้องเคลมอะเนาะ เพียงแต่ว่าบางบางชิ้นถ้าเกิดแบบเนี่ยเป็นไม้เท้ายาวๆอะไรเงี้ย เนี่ยถ้ามันเป็นไม้เท้ายาวๆอะไรถ้าเกิด เป็นชิ้นอย่างเงี้ยหักก็ก็ขอเคลมเขาเอออาจจะ ใช้เวลาไม่นานสำหรับกล่องใหม่ๆเออแต่ถ้ากล่องเก่าๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึง อืม โอเคดูคร่าวๆแล้ว น่าจะไม่มีส่วนหลุดเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันอีกที ก็จะมี terrain อีกหนึ่งแผงโอ้ terrain นี่หนักหนักเลย โอเค เออ ต่อไป ก็จะมี <laughs> เบสซุกซ่อนอยู่ ฮ่าเราเจอชิ้นส่วนหัก ไม่รู้หลุดมาจากอันไหนแย่แล้วเดี๋ยวต้องไปเช็ค ไม่เป็นไรก็จะมีเบสก่อน อันนี้ซึ่งข้างหลังมันจะมี คิว อาร์ code <laughs> น่าจะเอาไปโหวตอะไรสักอย่างคงไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก โอเค และโอ้หนัก มันหนักกับโอ้หนักหนัก แกะออกมายังไงวะเนี่ยหนัก คงต้องขอเทนะเพราะว่ามันหนักมาก เทก็เทไม่ออก ต้องค่อยๆเลื่อนออกมา ปึ๊บชุม โอเค ส่วนข้างล่างก็ไม่มีอะไร มีขี้ฝุ่น โอเคก็ไม่มีชิ้นส่วนหักเพิ่มเติมมีแค่ชิ้นนั้นชิ้นเดียวเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันคืออะไร โอ้ มีสองกล่องเจ้า ซึ่งมีซีลติดอยู่ด้วย คงต้องแกะมาดูก่อน ก็ ทับหนูอ่ะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะเล่นอยู่นะ แต่ว่า โอ้ยรู้สึกว่าคือของลิเวทาน่ะอย่างที่บอกมันยังเพ้นไม่เสร็จเลย แล้วมีทับหนูมาอีก ถ้าเกิดว่า อืม จะเพ้นด้วยนี้คงไม่ต้องเล่นพอดีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทับหนูอาจจะต้องขาย <laughs> เออ แต่ว่าพอขายไปแล้วก็เหลือแค่ Stormcast ฝั่งเดียวอ่ะก็เลยแบบเออค่อนข้าง คิดหนักอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดอ้าวขายไปแล้วแล้วฉันจะเอาอะไรเล่นล่ะ ใช่ไหมอันนี้ก็คู่มือประกอบตามเดิม ก็ดูก็ดูไม่ยากนะ เออก็นี่หนูเอ้ยเหมือนมันจะแบบ ประกอบได้หลายแบบด้วยหรือเปล่า เฮ้ยมันเหมือนมันจะประกอบได้หลายแบบด้วย โอเคอยู่นะถ้ามันประกอบได้หลายแบบ ไอตัวที่ประกอบได้หลายแบบ เคยคิดว่าจะเอา แม่เหล็กมาติด <laughs> สุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำสักที เออ ก็แค่แบบประกอบตัวปกติแล้วก็เพ้นสี ก็ยังไม่ เสร็จเลย นี่ริอ่านจะเอาอะไรนะ แม่เหล็กมาติด ซึ่งการจะเอาแม่เหล็กมาติด มันยุ่งยากพอสมควรเลยนะ มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเลย advance ไปอีก เฮ้ย มันมันแบบ เฮ้ย มันได้หลายแบบเนาะ นี่ มีปืนลำกล้องคู่ ปืนลำกล้องเดียว เอ้ย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้ก็มีมือเป็นปืนกับมือเป็น กรงเล็บ เฮ้ย น่าสนใจ มันบอกว่าเป็นพุทฟิต ก็จริงอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทำให้แบบสามารถเปลี่ยนได้นี่ก็เฮ้ย น่าสนใจนะ เพราะเหมือนไอ้กล่องลิเวทาน่ะ มันเปลี่ยนอะไรแทบไม่ได้เลยอ่ะ แทบไม่มีอะไรให้เปลี่ยนเลยอ่ะ โอ้ยนี่ คือที่มันเป็นสีๆอย่างเงี้ย คือมันเปลี่ยนได้ไง นี่แบบ ถือค้อน ค้อนคู่ ค้อนโล่ เฮ้อ เฮ้อ เชย เฮ้ย น่าสนใจ เฮ้ย ไอตัว มีปีกนี้ก็เปลี่ยนได้ด้วย เป็น เป็นอะไรเนี่ย เป็นสามง่ามกับเป็น เป็น เป็นหอกดาบเหรอ แล้วก็เปลี่ยนหัวได้ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ ก็คงจะประมาณนี้ก่อน นี่คู่มือการประกอบ แล้วก็อันนี้ก็พวก การ์ดที่เอาไว้เล่นอ่ะเนาะ แผนที่มันก็จะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหม ฝั่งสีเขียวกับฝั่งสีแดง ซึ่ง อันนี้ก็ไม่รู้จะได้เล่นเมื่อไหร่ หนักใจเหมือนกัน <laughs> อันนี้คือ คือวิธีการเซตฉากอะไร ประมาณนั้นแล้วมั้ง น่าจะใช่แหละ เพราะว่าไอ้กล่องเนี่ยมันให้ terrain มาด้วย นอกจากจะให้ terrain ให้ อะไรนะ เนี่ย แบบการวางแผนที่ แล้วก็การจั่วการ์ด ซึ่งพอมาเป็น Age of Sigmar สี่ อ่ะ มันมี การจั่วการ์ดภารกิจด้วย เออ มันทำให้เล่นเหมือน เหมือนบอร์ดเกมอ่ะ เยอะขึ้น และอันนี้ก็คือแผนที่ของเขา คงไม่ต้องกางนะ แผนที่มันก็ขนาด ยี่สิบสองคูณสามสิบ อ่ะ เออ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของไอ้ Combat Portal ก็ ก็คือโต๊ะเล็กอ่ะ แต่ว่าตอนนี้โต๊ะมัน มันเล็ก <laughs> มันเล็กกว่า ไม่พอ เออ ก็จะทำให้สามารถ กาง แล้วก็ใช้พื้นที่ได้ไม่เยอะ แต่ก็นั่นแหละ ข้อเสียของมันก็คือพอมัน เป็นแผนที่เล็กไง มันเดินปืดเดียว เดินปืดเดียวอ่ะ ไอตัวบินไกลอ่ะ ก็บินทีเดียวครึ่งสนามเลยอ่ะ เออ น่าจะประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยว โอ้ย ตั้งๆไว้ก่อน โอ้ กัดร่วง แต่ก็นั่นแหละอย่างที่เขาบอก ไม่ต้อง วางแผนอะไรกัน เยอะมาก มาถึงก็คือ ตีกันได้เลย เออ จะได้ไม่ต้องแบบลีลาอยู่ บางที turn หนึ่ง turn สองนี่แทบไม่ได้ตีอะมัวแต่แบบแอบแอบซ่อนๆอยู่ใช่ไหม <laughs> อันนี้มาถึงก็เออจะได้ตีกันเลย อ่ะโอเค โอ้ อันนี้ก็มีสองเล่ม สองเล่มหนักๆ นี่คอรู โอ้โห คือคนสายสะสมอ่ะ คงชอบอ่ะ เพราะว่ามัน มันสวย มันสวยมาก เราก็ค่อนข้างบ้าหนังสือปกแข็งเหมือนกัน <laughs> เออ พอเจอแบบเป็นรุ่นที่มันเป็นปกแข็งก็ อยากที่จะ เก็บไว้เนาะ เออ แต่นั่นแหละ คือดองหนังสือไว้เยอะมาก ไม่มีเวลาอ่านเลย คือถ้าเกิดเป็นใครชอบนี่แบบ อืม นั่งอ่านได้ทั้งวันอ่ะ อ๋อ อีกอย่างนึงคือช่วงนี้แบบสายตาไม่ค่อยดีไง เวลาจะอ่านมันต้องใช้แว่นอ่านหนังสืออีกอันนึงอ่ะ ถ้าอ่านนานๆมึนตาลาย เออ เพราะฉะนั้น โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ดีนะ เอาไว้คั่น เพราะปกติจะเอาแบบไอ้ที่คั่นหนังสือมาคั่นอ่ะ แต่ถ้ามีอันนี้มันก็จะดูหรูหราขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง <laughs> เออ เออ นั่นแหละ ก็คือพออ่านหนังสือได้แบบ สักชั่วโมงหนึ่งก็ตาลายแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออ นิยายที่แบบ ดองดองไว้ก็แบบ มันก็ยังอยู่บนกองดองนะ อ่านไม่จบสักที พอไอ้ภาคนี้มัน ทำให้เล่นง่ายขึ้น มันก็เลยเนี่ยจะมีกฎกฎรูน รูนที่มันเป็นคอรูน นะ มันก็จะมีคอรูนที่ว่า สอน ไม่นาน แล้วก็เล่นได้ เลย ประมาณนั้น <laughs> เขาบอกมา อย่างนั้นเราก็ยังไม่เคยลอง แต่ว่า ดูแล้วมันมันคงจะเล่นง่าย เผลอๆเล่นง่ายกว่าไอ้ Combat Portal อีกเนาะ เออ มันก็จะมี Advanced Rule Advanced Rule มันก็จะมีนี่ไง ไอ้พวกความสามารถของ Terrain น่ะ ตอนเล่นเนี่ยเรายังไม่เคยได้ใช้เลย เพราะว่าเวลาเข้าไปในซากปรักหักพังมันจะมีเงื่อนไขพิเศษ เวลาอยู่ใกล้กับ terrain นี้ มันจะมีเงื่อนไขพิเศษอะไรเงี้ย เราเราก็ไม่ได้รู้ ก็ยังไม่ได้ ลอง จะมีพวก spell ใช่ใช่ Age of Sigmar มันจะมีพวก spell พวก พวกไอ้ยิงเวทกับไอ้พวกใช้ pray ไอ้สวดภาวนาของพวกพระ ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อืม ว่ามันจะเป็นยังไง ไว้ มีเวลา จะได้มา <laughs> ศึกษาไปพร้อมๆกันเนาะ คือหนังสือนี่แบบดีมากเลยอะ ถ้ามีเวลานะ <laughs> มานั่งอ่าน แล้วก็อีกเล่ม อีกเล่มอันนี้จะเป็น อของ Spearhead นะรวมกฎทุกทัพที่มีตอนนี้ แสดงว่าเดี๋ยวมันน่าจะออกทัพย่อยๆ ไม่ใช่ทัพย่อยๆสิเขาเรียกว่าไงอะ ออกทัพแบบ เหมือนในตอน Combat Patrol ที่มันจะมีทัพพิเศษเพิ่มเติมมาใน นิตยสาร White Dwarf เนาะเออก็จะเป็นทัพที่ว่า เราสามารถจัดทัพมาเอง ได้ สำหรับคนที่แบบมี ตัวเยอะๆอยู่แล้ว เนาะก็สามารถเอามาจัดทัพได้ ซึ่งไอเนี้ยไอเนี้ย ทัพหนูอะ ใน Spearhead อ่ะมันจะมีไอ Spearhead กล่องเก่าใช่ไหมเนี่ย มันจะมี Spearhead กล่องเก่า ซึ่งตัวมันจะ อย่างที่เราเคยบอก คล้ายๆกันกับไอ้กล่องใหม่เนี่ยมันก็จะมี เกเซียมี Stormfield เกเซียก็ตัวเหมือนเดิมอ่ะเพียงแต่ว่าโมของตัวใหม่อ่ะมันจะปรับใช่ไหมเดี๋ยวดูดิในนี้มันปรับไหมเออใช่นี่ไงอันนี้โมเก่ามันจะหน้าตาแบบโบราณโบราณนิดนึงส่วนเกเซียใหม่มันก็จะแบบหล่อๆหน่อยเออ แต่มันก็คือเกเซียไงเราก็เอามาเล่นได้ ส่วนใน Stormfield Stormfield มันก็ เอ๊ะมีไหมเนี่ยมันก็คือแรดโอกอหน้าตามันก็จะคล้ายๆกัน base ไม่แน่ใจว่าเท่ากันไหม ก็เอามาแทนกันได้ ส่วนใน Warp Lightning Cannon เนี่ยมันก็ ฮะไอ้กล่อง กล่องนี้มันไม่มีเออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สกายเวนใหม่ ทับใหม่มันไม่มี ใช่ไหมแต่ว่าในกล่อง Skaventide มันจะมีไอ้ป้อมปืนอย่างเงี้ยอยู่อันนึง แม่จำไม่ได้ไม่รู้ชื่ออะไรก็เนี่ยเอามาใช้แทนได้ส่วนแคนแรดก็จะเป็นหนูหนูหล่อ <laughs> กล่องเก่าหนูมันไม่หล่อ เนาะ เออมันก็มาแทนกันได้ อืม ก็สรุปว่า ไอ้กล่อง Skaventide ไอ้ Spearhead กล่องเก่าอะเนาะเราเราว่าไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวเกเซียยังไงก็โดนโละ เดี๋ยวสักพักมันก็กลายเป็นอะไรนะเขาเรียก legend ไปส่วนไอ้หนูเก่าอ่ะมันก็กลายเป็น legend ไปอีก อืมเพราะว่ามันมีหนูใหม่มาแล้วไงเออสรุปว่าก็คือถ้าเกิดซื้อของ Skaventide เราสามารถเล่น ไอ้หนูจี๊ดเนี่ย ได้ถึงสอง Spearhead เลย เนาะไป proxy มันนิดหน่อยไม่แน่ใจนะว่าฐานมันเท่ากันไหมแต่ แต่ก็คงใกล้เคียงกันแหละผมก็นะ proxy แล้วก็มาเล่นกันได้คิดมาก ก็เลยนี่ไงตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าเฮ้ย ทัพหนู ออกมาเล่น Spearhead มันจัดได้สองทัพนะเฟ้ย แต่ก็นะ ไม่ได้ paint อีก เออ ก็เลยหนักใจ เสียดายเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า เออ แล้วก็ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ก็คงจะเท่านี้มั้ง ไม่มีอะไรแล้วในกล่อง เออ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่า ไอชิ้นส่วนที่มันหลุดมา มันคืออะไร สำคัญหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่สำคัญอะไรก็ไม่ต้องเคลม แต่ถ้าเกิดสำคัญอาจจะต้องเคลมนิดนึง เคลมไม่ยาก แจ้งเรื่องเข้าไปถ่ายรูปส่งเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราค่อยมาดูกันว่า เราจะเล่น Spearhead กันยังไงเนาะ เดี๋ยวใครเพิ่งเริ่ม Age of Sigmar เวอร์ชันสี่ ก็เริ่มกันไปด้วยกันพร้อมๆกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไป paint เจ้า Tyranid ให้เสร็จ Combat Portal ก่อน <laughs> โอเค วันนี้คงสั้นๆเท่านี้เนาะ ต่อเนื่องกันจากเมื่อตะกี้นะ เราได้ ลองแกะเช็คอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คือตอนนี้ไอ้ base อันเล็กสุดเลย มันขาดไปอันหนึ่ง จากตรงนี้ที่มันบอก สี่สิบสี่ อันเนาะ ของเราก็เนี่ยนับได้แค่ สี่สิบสาม อันอ๋อ แล้วก็ ไออันเนี้ย ที่มัน ไหนๆๆมันไม่โฟกัส นี่ อันนี้ที่มันหักไปเราเจอแล้ว ปรากฏว่ามันคือ ตรงนี้ มันหักมาจากไอ้ผ้าคลุมเนี่ย ซึ่ง มันอยู่ที่ น่าจะ น่าจะนี้ เมื่อกี้เราดูแล้ว ตัว C เออ คือพอมันหักอะไรเงี้ย มันเสียบไม่ได้ไง เออ มันเสียบไม่ได้แล้วบริเวณนั้นไม่รู้มันติดกาวได้หรือเปล่า คือ คือคนที่ไม่ติดกาวแล้วก็แบบเป็นพุทฟิตอย่างเดียว มันพุทฟิตไม่ได้อะ ก็คือ มันคือต้องส่งเคลม <laughs> แล้วก็อีกอันนึง ไอเนี้ยอีกแล้ว ไอพวกนี่นี่นี่ มันต้อง มันต้องพลิกดูด้านหลัง อ่า ไหนว่า นี่นี่นี่ตรงนี้ เห็นไหม หางหนูหัก คือไอ้ที่มันเป็นแบบ แหลมๆเงี้ย โอกาสหักมันค่อนข้างสูงอ่ะ เออ เพราะคราวที่แล้วของเราที่เจอที่มันหักอ่ะ มันก็เป็นไอ้แหลมๆเงี้ยเหมือนกัน เออ ส่งเคลมแต่โน้นมันหายาก มันยัง เคลมไม่มาเลย อ่า รู้สึกว่าจะ ชิ้น ชิ้นไหนวะ ชิ้น ชิ้นนี้มั้ง เอ๊ะ เอ๊ะ สักชิ้นแหละ ไม่รู้ชิ้นไหนแล้ว ชิ้นนี้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ใช่ใช่ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ เนาะ ก็คือทีนี้ใครแกะแล้วก็เช็ค เช็คดูแล้วกันนะ ว่ามัน ขาดตกบกพร่องหักอะไรยังไงก็ส่งเคลมบอกเขาเดี๋ยวเขาก็ จัดการให้ ซึ่งอันนี้เรา จะมาดูกันนะว่าเออเดี๋ยวเราแจ้งเคลมไปแล้ววันนี้ ว่าอีกสักกี่วันจะได้รับของเออ คิดว่าน่าจะได้เร็วๆนี้ ก็คงเท่านี้แหละ เดี๋ยวได้ของเมื่อใดเราจะมาแจ้งกันอีกที ระหว่างนี้ก็ไปดูกฎการเล่นอะไรแล้วก็จัดทัพพลางๆก่อน โอเคนะ หลังจากที่เราส่งเรื่องเคลมไปแล้วก็ประมาณสองวันนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างไกล เออ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แถวภาคกลางอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย วันเดียวก็น่าจะ ได้รับของเคลมแล้ว โต๊ะจะรกสักหน่อยเพราะ <laughs> ไม่ได้จัดเล่นเกมอื่นค้างอยู่ โอเค เราก็จะมาแกะกันดูนะว่าเวลาเราขอเคลมไป มันจะได้อะไรยังไงมาแบบไหนบ้างเนาะ แล้วก็ เออ จะได้รู้ว่าแหละ <laughs> เพราะว่าระยะเวลาเราก็รู้แล้วว่าเขาทำงานเร็วมากเลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่ ของที่ ของที่มีอ่ะ เออ เพราะว่าไออีกอันนึงที่เราเคลมไปอ่ะ ยังไม่ได้เลย เออ เพราะว่าอันนั้นมัน มันอาจจะเก่าแล้วด้วยก็ได้ นะ เอามาดูกันว่าเราจะได้เขาส่งมาเป็นอะไรยังไงบ้าง อ่า นี่ใส่บับเบิ้ลดีเลย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ตอนที่เขาส่งมาครั้งแรก เขาไม่ได้ห่อบับเบิ้ลใช่ไหมที่เราแกะให้ดู เออ คือมันมีแต่กล่องอ่ะ เขาเข้าใจแหละว่า เออ มันไม่ต้องการกล่องอะไรดีๆ แต่ว่าถ้าเกิดใส่บับเบิ้ลมาสักหน่อย ของมันจะได้ ไม่แตกไง ของข้างในอ่ะ เออ ไอ ไอ ไอกล่องแตกอะไรมันก็น่าเสียดายอยู่หรอกนะ แต่ว่าของแตกแล้วต้องมาเคลมนี้ทำให้แบบทางร้านเขา เสียเวลา อ่ะ ก็เท่านี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เรามาเปิดดูกันว่าสิ่งที่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เขาก็ตัด แสดงว่านี่ก็คือเขาแกะกล่องใหม่เลยไง แล้วเขาก็ ตัดมาให้เลย เนาะ เออ นี่ อ่า โอเค โอเค อ่า อันนี้ก็คือเบสเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงไปเอาอันเก่ามาเทียบ โอเค มาแล้ว เนาะ ก็ อ่า อันที่มีปัญหา ก็คือชิ้นนี้ ใช่ไหม ก็คือชิ้นนี้ ชิ้นนี้มันก็คือ ก็คือ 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 อย่าบอกว่าให้ผิดชิ้นมานะ เออ อ่า โอเค ถูกต้อง อ่า ก็คือถูกต้อง ชิ้นนี้ที่มีปัญหา โอ้โห หางอันที่มันหักไปนี่คือหักแบบหักกันเห็นเห็นเลยอ่ะ มันจะเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะ ช่างมันเถอะนะ นั่นแหละก็คือ โอเค ได้มาถูกชิ้นแล้ว แล้วก็ส่วนไอ้ผ้าคลุมนี้ ก็คือ ชิ้นไหนวะ ก็คือชิ้นนี้ อ่า โอเค ก็คือถูกต้อง เนาะ แล้วก็เบส เบสยี่สิบห้ามิลและเล็กสุกก็โอเคถูกต้อง ก็สรุปได้ว่าถ้าจะเคลมก็คือนะ ถ่ายรูป อ่า จริงๆแล้วมันควรจะอัดวิดีโอก่อน ก็เหมือนที่เราอัด อัดวิดีโอเสร็จแล้วก็ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปอันที่มัน มีปัญหาเนาะ ถ่ายรูปเสร็จทีนี้ก็ส่งข้อความไป ก็แล้วแต่นะว่าเราซื้อมาทางไหน ก็ส่งข้อความไปบอกเขาว่าเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้นะ มันแตกมันหักมันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เออ มันไม่ครบมันอะไร แต่อย่าลืมถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายวิดีโอด้วย เออ แล้วก็ยื่นเรื่องไป แล้วเขาก็จะส่งมาให้ ถ้ามันเป็นของใหม่เขามีสต็อกอยู่เนี่ย สองวันสองวันน่ะ เขาก็ส่งมาให้เลย เขาดูแลดีมากเลย เออ แต่ เดี๋ยวต้องไปเร่งไอ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งที่เราสั่ง เออ ส่งเคลมไป อันนั้นมันอาจจะหายากหน่อย เพราะว่าค่อนข้างเก่า โอเค ก็เท่านี้สำหรับการ unbox แล้วก็การขอเคลมเนาะ อืม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเกม Spearhead กันไปแล้วก็มีอะไรอยากจะพูดคุยแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ตอนนี้คงยังไม่ได้ มา ประกอบและ paint ก่อน เพราะว่ายังมีภารกิจอยู่ แต่ถ้าเกิดเสร็จแล้วว่างเมื่อไหร่เราจะมาพูดคุย Warhammer Age of Sigmar Edition สี่ กันอีกเนาะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม Warhammer ชายขอบ สวัสดีครับ